ดี
ตกมือจะร่วมมือกับเรา
แต่ข้าจะเอาไปปรึกษากับผู้พันก่อน
ตกลงจะร่วมมือกับเรา
แต่อย่าลืมว่าอย่าทำให้แผนของผู้พันเสียหาย
ทำให้เราลงผู้พันนี่รูปภาพเป็นกำนันฉ่ำเหรอรูปภาพเป็นลุงโวยโฟโคเนอร์เหรอลุงชื่อฉ่ำเหรอลุงโวยโฟโคเนอร์กำนันฉ่ำเหรอ นี่ภาพอยู่ที่ไหน นี่ภาพมาอยู่ที่บ้านเหรอนี่เขายังไม่ไปอยู่โรงงานยาเถื่อนเขามาอยู่บ้านรวยเหรอกับบ้านของพรรคพวกคนร้ายเหรอ นี่คุณแสงวีลุกไปทำอะไรหลังบ้านไปหากับไปชงน้ำกินกาแฟให้ไอเสือเหรอหลัง บ้านเหรอ นี่รูปภาพไอ้ลุงคนร้ายชื่อบัญชัยเผาวิบูลย์นี่
อาการคุณแสงระวีเป็นไงบ้างคะหัวหน้า
พรุ่งนี้ตื่นมาคงปวดหัว
ลุงวันชัยเผาวิบูลย์มาหาหมวดรถเหรอ
นะ แต่คงไม่เป็นไรมากหรอกเดี๋ยวก็หาย
ลุงวันชัยเผาวิบูลย์อยู่ที่บ้านกับใคร
คนข้างผมเล่าทุกอย่างให้คุณฟังหมดแล้ว
อยู่ที่บ้านกับลุงปักเสือเหรอคุณหมอวันชัยเหรอ
ผมดีใจมากนะ
ผมดีใจมาก
ที่ได้รู้ว่า ยังมีคนดีๆ
ยังมีคนดีๆนี่ภาพหลังคือคนร้ายชื่อไอ้สอนฟันเหยินถือปืนโดนยิงเจ้าของโรงแรมเหรอโดนยิงเจ้าของการโรงแรมภาพหลังๆเหรอไอ้ลิงลมจับตัวคน รูปภาพใคร นี่ภาพหลังใครนี่ภาพหลังเป็นภาพจริงเป็นคนร้าย
อย่างเขาเนี่ย เขาต้องหาทางเอาพลังพิเศษนี้กลับคืนมา
ยิง เจ้าของการโรงแรมเหรอ
แล้วเขาจะร่วม
ฆ่าเจ้าของโรงแรม
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
นี่รูปภาพไอ้บักเสือโดนคนร้ายใช้ไม้ฟาดที่บ้านร้างๆเหรอที่บ้านร้างเหรอคนร้ายอยู่ที่บ้านร้างเหรอบ้านก่อสร้างนี่รูปภาพไอ้บักเสือสมต่อสู้นี่รูปภาพเป็นใครเป็นไอ้บักเสือกำลังสู้กับโจรผู้ร้ายที่โกดังร้างที่บ้านร้างๆเหรอสู้กับโจรผู้ร้ายที่บ้านร้างเหรอนี่แหละเห็นอะไรไหม นี่แหละเห็นกระชากเสือเอาต่อยคนร้ายนี่ไอ้บักเสือต่อยโจรผู้ร้ายที่บ้านร้างๆเหรอที่อยู่บ้านร้างๆเหรอนี่ไอ้บักเสือโดนคนร้ายจับตัวแถวบ้านร้างเหรอนี่มันมาต่อยอยู่ที่บ้านร้างเหรอที่บ้านร้างเหรอต่อยกับคนร้ายสองคนที่บ้านร้างๆเหรอนี่รูปภาพลุงบักเสือวงศกรเขากำลังสู้กับโจรผู้ร้ายที่บ้านร้างสู้กับคนร้ายที่บ้านร้างๆเหรอกำหมัดต่อยโจรผู้ร้ายที่บ้าน ต่อยโจรผู้ร้ายหน้าบ้านร้างเหรอตรงบ้านร้างเหรอ ต่อยโจรผู้ร้ายตรงที่บ้านต่างจังหวัดที่เป็นบ้านร้างๆเหรอ
พี่เสือไปโดนอะไรมา
นี่เสือโดนคนร้ายชกต่อยปากแตกนี่โดนคนร้ายใช้มีดแทงเหรอนี่
พี่เสือมีเลือดด้วย
มีเลือดด้วยใครโดนนี่โดนคนร้ายทำร้ายมาใช่นี่แหละ นี่ลุงเคนไปด้วยลุงเคนช่วยด้วยไอ้บักเสือโดนคนร้ายเอามีดแทงเข้าไปที่ท้องคนร้ายนี่ที่บ้านร้างนี่แหละโดนโจรผู้ร้ายทำร้ายมาโดนโจรผู้ร้าย
อายุน้ำบัดใจเคน
อ้าวขนาดข้าวเหนียวยังมีวันหมดอายุมีบูดมีเสีย
นี่รูปภาพ ลุงบักเคนอยู่ที่บ้านเรือนเหรอ
แล้วเป็นหยังพลังข้าวเหนียวของบักเสือนี่สิหมดอายุบ้างบ่ได้อะ
บ้านไม้เรือนที่ต่างจังหวัดเหรอนี่บ้าน
เชื้อ
ไอ้บักเสือโดนคนร้ายทำร้ายที่บ้านร้างเหรอนี่ภาพ
ความคืบหน้าต่อไปจะ
มีวิธีทำให้เธอฟื้นขึ้นมาได้
นี่ถอยนี่ภาพใครอยู่โรงพยาบาลเป็นคุณหมอกับ ไอ้รถเหรอนี่คุณแสงระวีมาอยู่กับลุง
แต่ลูกบอกเขาแล้วนะคะ
วันชัยเหรอลุงวันชัย นี่ใครนอนคือคุณแสงระวีที่บ้านหรูเหรอ
พี่บ่เป็นอย่างดอก
พี่ว่าเป็นหยังน้องมะลิ
ฟื้นขึ้นมาเองก่อนนะครับหมอถึงจะอนุญาตให้เข้าไปได้
นี่รูปภาพไอ้ หมอถึงอนุญาตเข้าไปได้
หมอขอตัวก่อนนะครับ
นี่รูปภาพเป็นผู้กองสิงห์อยู่โรงพยาบาลเหรอมาเยี่ยมใครนี่รูปภาพ
ทางนี้ผมว่าเราควรระวังไว้หน่อย
ไอ้จ่าเพิ่มเหรอรูปภาพไอ้จ่าเพิ่มกับ
ผมกลัวว่าไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยมันจะแอบเข้ามาเพื่อตัดตอนปิดปากพยานครับกำลังรอให้มันมาอยู่นี่แหละ
คืนนี้เวลา 02:30 ชมเทปการแข่งขัน ชมเทปการแข่งขันกอล์ฟ รีเดย์คัพ 2010 วันสุดท้าย
ผมจะได้จับมันได้คาหนังคาเขา คนทั้งประเทศจะได้รู้ว่าภายใต้หน้ากากที่มันใส่
นี่แหละโลโก้คืนนี้เวลา 02:30นี่มันมาขึ้นตอน
มีหน้าของคนเลวซ่อนอยู่
โรงพยาบาลเหรอคุย ช่องสีเขียวเหรอ
ถ้างั้นผมขออนุญาต
คืนนี้เวลา 02:30
วางร่างดักรอนะครับ ได้จ้ะ แต่อย่าให้เอิกเกริกนะ
นะครับ
ผมอยากให้ที่นี่ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่เพราะยังมี
ตอนที่เขาถูกใส่ร้ายทำไม
นี่รูปภาพใคร
ส้มพูดมากไปนะ
นี่ลุงบักเคนอยู่ที่บ้านเหรอมันทะเลาะวิวาทกับใครนี่
นักสู้พันข้าวเหนียว เจอปัญหาปวดหัวบาพ่อแล้ว
เจอปัญหาปวดหัวนี่
คุณไม่ ถอยห่างออกมา
นี่รูปภาพไอ้บักเสือกับคุณแสงระวีเขามาคุยอยู่ที่ใต้สะพานแม่น้ำโขงเหรอแถวจังหวัด
คุณอาจจะโดนกล่าวพวกเดียวกับเขานะ
ฉันไม่คิดเลย
หนองคายเหรอนี่มาอยู่แถวประเทศลาวเหรอ สะพานแม่น้ำโขงชายแดนไทยลาวที่จังหวัดหนองคายนี่คุณแสงระวีกับผู้กองสิงห์มาคุย
ฉันขอบใจ
อยู่ตรงสะพานแม่น้ำโขงที่จังหวัดขอนแก่นเหรอนี่นึกว่านี่มันมาคุยตรงสะพาน
ไม่ได้ปีนเกลียวนะครับผู้พัน
นี่รูปภาพใครนี่เป็นนายสอนกับผู้พันอำนาจอยู่ใน
แต่ผมห่วงชีวิตผม
บ้านทำงานร้างๆอยู่ในบ้านตึก
เพราะถ้าผมต้องเดินตามหลังผู้ใหญ่ที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ย
อยู่ในบ้านรวยเหรอบ้านตึกรวยๆเหรอ
หมามันอาจจะแว้งกัด
นี่มรกตอยู่ไหม มรกตผลิตยาน้ำสีเขียวนี่ใคร นี่เป็นไอสอนเหรอนี่กำลังลุมทะเลาะกับไอสอนผู้พันอำนาจกำลังทะเลาะเอาอะไรแย่งมือหมัดต่อยนี่ภาพอยู่ที่บ้านรวยเหรอนี่มีคนร้ายสองคนเขามาอยู่รวมกันเลย นี่แหละไอ้ผู้พันอำนาจเห็นอะไรลายที่คอผู้พัน นี่รูปที่ภาพเป็นคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจเหรอที่บ้าน เห็นรอยเส้นเลือดหมัดลายลงมานี่เป็นใครนี่ เป็นลุงผู้พันอำนาจเหรอลุงสัตวัฒน์เหรอลุง
ไม่ได้ปีนเกลียวนะครับผู้พัน
สัต
จำเอาไว้นะ
จับเอาไว้ ศูนย์บริการประชาชน นี่ใครเป็นไอสอนเหรอ ไอสอนอยู่ที่บ้านนี่เป็นพวกคนร้ายเหรอพวกคนร้ายนี่ไอ้บักเสือมายืนอยู่บนอาคารดาดฟ้าที่ตึกคอนโดเหรอ นี่ภาพเคยบักเสืออยู่ที่ไหนดิ
นักสู้พันข้าวเหนียว
นี่ภาพ บักเสือกับผู้กองไอ้บักเสือกับหมวดรถมาที่บ้านร้างเหรอมาที่โรงสี มาอยู่โรงร้างเหรอมาต่อยโจรผู้ร้ายเหรอ นี่รูปใครนี่มันเป็นลุงตำรวจเขามาโรงพยาบาลเขามาหาหมอเหรอเขา
นี่คุณกำลังคิดจะมอบตัวงั้นเหรอ
มาเยี่ยมคนป่วยเหรอชื่อใครไม่รู้
ตายเหรอ
นี่รูปภาพไอ้บวชรถมันยืนปันเหยินอยู่ยืนปันเหยินเอขวาปิดตาที่
เพราะฉันต้องการแค่หยุด คุณเท่านั้น
คุณไม่ไว้ใจผู้กองสิงห์เหรอ
ทำเหรอที่ใต้
ผมรู้จักเขาดีนะ เขาเป็นคนเก่ง
เขาเป็นคนเก่ง
รักยุติธรรม
รับพฤติธรรม นี่ใคร
จัดการฉันดีกว่าค่ะ
นี่คุณแสงวีเขามาอยู่โรงพยาบาลเหรอ
คุณจะได้มีโอกาสทำความร่วมมือจากเขา โทษนะ
นี่รูปภาพหลายคนเป็นคุณหมอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเหรอมันนอนดิ้นอยู่ที่พื้นในจ่าเพิ่มนอนที่พื้น นี่มันอยู่โรงพยาบาลเหรอนี่แหละภาพเป็นโรงพยาบาลเหรอนี่แหละ นี่รูปภาพไอ้ตำรวจเสื้อดำ
เพราะผมต้องการตำหนิคุณ เรื่องที่คุณปล่อยผู้ต้องสงสัยหนีไปนะ
เรื่องที่คุณปล่อยนี่เห็นแผนที่ประเทศไทยนี่ลุงผู้กองสิงห์คุยกับตำรวจอีกคน
ขอโทษครับท่านผมก็ไม่ได้อยากโทษ
ที่สถานีตำรวจเหรอ คุยเรื่องคนร้ายเหรอนี่
เหนียวที่โดนฉบับติดลมโจมตีแล้วก็ไม่ได้บอกมา
ลุงวันชัยเขาอยู่ที่ห้องทำงานเหรอลุงวันชัยเผ่าวิบูลย์เหรอ นี่ที่ไหน นี่เห็นใครซ่อมมอไซค์ไอ้บักนี่เห็นลุงบักเคนกับใครนี่
เพราะว่าที่คุณธงชัยพูดมาน่ะก็มีเหตุผลนะเว้ย ตอนเนี้ยพลังข้าวเหนียวของตัวกับบ่มี
เห็นบักเคนกำลังซ่อมรถมอไซค์อยู่หลังบ้านเหรอซ่อมมอไซค์ให้ใคร
ผู้รับเศร้ารอดเป็นยอดดีดีกว่ามั้ง
ซ่อมมอไซค์ให้บักเสือเหรอนี่รูปภาพไอ้บักเสือคุยกับ
แต่สองมือของเขาก็มี
นี่ไอ้รูปภาพไอ้บักเสือกำลังซ่อมรถมอ
วิชาเชิงมวยที่จ่าผาสอนให้ก็ยังอยู่
นี่รูปภาพไอ้
เขาอยากงอมืองอเท้าคือคนขี้ขลาดเว้ย
นี่รูปภาพไอ้เสือคุยกับบักเคนเหรอนี่รูปภาพไอ้บักไอ้จ่าเพิ่มรูปภาพไอ้เคนรูปภาพคือเคน
เท่าที่เฮารู้จักโตมาเนี่ย โตบ่เคยเป็นคนขี้ขลาดนะเว้ย
นี่รูปภาพลุงบักเคนกำลังซ่อมรถมอไซค์ให้บักเสือ
ถ้าบ่จังซั่นนะ เสาสิบ่มอบพลังพิเศษมาให้โตหรอก
ที่บ้านเหรอนี่ ไอ้บักเสือคุยกับ
แต่เฮาว่า
ไอ้เคนเหรอคุยกับบักเคน
สวรรค์คงสิบ่คืนพลังกลับมาให้เฮาแล้ว
คุยกับไอ้เคนเหรอคุยกับลุงเหลือเฟือมกจก
ใจเย็นเว้ย
คุยกับลุงเคนเหรอนี่ลุงเคนกำลังเอาเครื่องมือไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ไอ้เสือขับเหรอให้ไอ้เสือทำไอ้เสือจะได้ขี่รถไปทำงานมั่งเลย
ก็เพราะว่าโตเป็นคนใจฮ้อนแบบนี้ กิเลสถึงได้ครอบงำทำให้โตผิดพลาด
นี่ภาพใคร นี่รูปภาพไอ้มะลิมันนั่งอยู่ที่ก้อนอิฐเหรอ นั่งก้อนอิฐคนร้ายจับตัวนึกว่าคนร้ายโดนจับตัวนี่รูปภาพใครนี่เป็นคุณแสงระวีกับไอ้มะลิเขามาอยู่ที่บ้าน
พี่อยากรู้ว่าพวกที่มันจับมาลีไปอ่ะ มันอยู่ที่ไหนกันเหรอ
เขามาอยู่บ้านไม้ก้อนอิฐเหรอ เห็นอะไรไหม นี่ใคร นี่รูปภาพใคร นี่รูปภาพคือคุณแสงระวีไอ้โทรหาลุงวันชัยเผ่าวิบูลย์เหรอ
มาลีหิวน้ำเหรอจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปเอาให้นะจ๊ะ
โทรหาลุงวันชัยเหรอ
ขอร้อง
ไอ้สอน
ไอ้สอนนี่รูปภาพใครโทรหาไอ้สอนนี่ใครเป็นนี่เมื่อกี้โทรหาเป็นไอ้เสือเหรอ คุณแสงระวีเอ้ยนี่เห็นโทรศัพท์ใครตกพื้นนี่โทรศัพท์ของใครนี่โทรศัพท์คุณแสงระวีหล่นลงพื้นนี่คนร้ายโดนกระชากใช่ไหม
ฮัลโหล
โทรหาใครนี่
ไงไอ้เสือ
เขาโทรหาพวกใคร
ไอ้สอน
เขาโทรหาไอ้สอนเหรอนี่ไอ้สอนมาอยู่ที่ตึกร้างเหรอโทรหาบักเสือเหรอไอ้คุณแสงระวีเขาจับตัวมาอยู่ที่เดียวเขาจับตัวมาอยู่ข้างในนี่แหละไอ้โทรศัพท์ใครนี่เมื่อกี้โทรศัพท์คุณแสงระวีเมื่อกี้โทรหาไอ้สอนไอ้สอนเขาอยู่ที่ตึก
ข้าไว้กับข้าเนี่ยนะ คงฟังดูด้วยกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแน่ๆข้าถึงได้เดาใจ เอ็งจับตัวคุณแสงระวีไปทำไม ถามมาได้ ข้าก็อยากเจอหน้าเองไงเสือ
เขามาอยู่ที่ตึกร้างเหรอไอ้สอนเขามาอยู่ที่อาคารร้างเหรอ
ข้าไปหาเองแน่
ที่ตึกทำงานร้างๆเหรอที่อาคารร้างเหรอ
แต่เองต้องปล่อยตัวคุณแสงระวีก่อน ไอ้เรื่องนั้นเนี่ย
ที่ห้องร้างๆเหรอนี่ไอ้สอนคนร้ายชื่อไอ้สอนเขามาอยู่ที่ตึกร้างเหรอเขามาคุยโทรศัพท์
ข้าว่าคุณทางโทรศัพท์มันจะไม่มันเท่าไหร่ ข้าว่าเองรีบมาจะดีกว่า
กับผู้เสียหายที่ตึกร้างเหรอ
เพราะถ้าข้าใจดี
ผู้เสียหายมาอยู่
ถูกจับมัดอย่างนี้มันคง
นี่ไอ้คุณแสงระวีเขาโดนจับตัวเหรอนี่ใครมาอยู่ที่โรงงานร้างใครมาอยู่ที่ตึกร้างนี่คือไอ้สอนเหรอนี่คือคนร้ายชื่อไอ้สอนเหรอ
ที่ส่งน้องคุณเสือเองมันเยอะ
นี่มันมาอยู่ที่ตึกร้างเหรอนี่มันมาอยู่ตึกร้างเหรอ
พี่คงไว้ใจไม่ได้
อยู่ในตึกร้างในป่ารกร้าง กับพวกคนร้ายเหรอนี่คนร้ายรวมกันตัวกัน
เพราะฉันหลุด
N1 ถึงรุ่ง
แกติดคุกกันหัวโต
N2 ครีมโรเดม นี่ใครนี่คือไอ้สอนหัวเราะยิ้มอีโซโซกับแก๊งคนร้ายที่ตึกร้างรวมกัน3คนเลยหัวเราะทั้ง3คนเลยอีโซโซใส่ผู้เสียหาย3คนที่ตึกร้างเหรอนี่มาอยู่ที่
หรือเปล่าล่ะครับโอ้มันเป็นแค่ข่าวลือครับ
นี่รูปภาพใครถือประกาศข่าวนี่
คุณฮัสซันเป็นนักธุรกิจใหญ่
นี่รูปภาพเป็นคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจเดินประกาศข่าวอยู่
ทางตำรวจยังไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณฮัสซันจะถอนการลงทุนในประเทศอย่างที่มีตำรวจมาหรือเปล่าล่ะครับ
เดินพูดประกาศข่าวอยู่แถวสระว่ายน้ำเหรอนี่ใครนี่เป็นผู้พันอำนาจเหรอ
มันเป็นแค่ข่าวลือครับ
นี่ใครเป็นคนนี่ใครหัวเราะนี่เป็นนี่คุณแสงระวีเขาอยู่โกดังร้างกับพวกคนร้ายเหรอมาอยู่ที่ตึกร้างเหรอคนร้ายมีไอ้สอนก็อยู่
เพราะอะไร
ไอ้สอนอยู่กี่คนเลยอยู่กัน3คนหัวเราะทั้งกลุ่มเลย
ญาติเสียเหรอ
ไอ้คุณแสงระวีเขาถูกจับตัวเหรอนี่ภาพมันมาอยู่ที่โรงงานร้างนี่
อย่าเพิ่ง
ไงภาพมาอยู่ในโกดังร้างเหรอ
เอาไว้เสือมาเมื่อไหร่
ภาพมาอยู่ที่อาคารร้างตรงป่ารกเหรอ
เองสองคนได้จัดการทั้งหมด
มาอยู่ที่ตึกร้างตรงข้างป่ารกเหรอนี่ใครเป็นใคร
แกว่าไงนะ
นี่เป็นไอ้สอนเหรอ
ไอ้เสือกำลังมาเหรอ
ไอ้แสงระวีลากตัวเขามาอยู่ที่ตึกร้างป่ารกเหรอ
ใช่ ถูกต้องเลยจากคุณเสือ
นี่พวกคนร้ายเขาเข้ามาอยู่นี่มีปืนด้วยสอนถือปืน
ป่าเนี้ย ไอ้เสือคงรีบมาหาน้องสวยแล้วล่ะ หารู้ไหมว่าสิ่งที่มันกำลังรีบมา
หาอะไรทุกสิ่งดีดี
รีบมาหาความตายแท้ๆ
แต่พอได้ ยืนหัวเราะล้อไอ้สอนถือปืนหัวเราะติดโลโก้อีจุจุ นี่คุณแสงระวีเขามาอยู่ตึกร้างกับคนร้ายเหรอแสงระวีโดนจับตัวอยู่ตึกร้างนี่ใคร
คุณอำนาจคะ
นี่ใครเดินประกาศข่าว
ความคืบหน้าเกี่ยวกับเพชรที่นักสู้พันข้าวเหนียวขโมยไปถึงไหนแล้วคะ
นี่ใครเขาเดินประกาศข่าวเรื่องขโมยเงิน
เรื่องนั้นผมไม่ทราบครับเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
นี่ใครนี่เป็นผู้พันอำนาจกับคนร้าย 3คนเหรอมันมาประกาศข่าว
แต่ทางตำรวจยังไม่
ช่อง7เหรอมันเป็นผู้ประกาศข่าวเหรอนี่คือคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจนี่เขาประกาศข่าวเสร็จผู้พันอำนาจกำลังนั่งรถ นั่งรถไปกับพวกคนร้ายเหรอนั่งรถเห็นใครนี่เป็นผู้พันอำนาจเหรอนี่ลุงคนร้ายเสื้อดำใส่แว่นนี่กำลังขับรถนี่รถของคนร้ายมาจอดอยู่กลางทางเหรอรถคนร้ายลง
จอดรถทำไมอ่ะ
จอดรถทำไมลุงคนร้ายนี่ไงเอ้ยนี่รูปภาพใครถือปืนเป็นคนร้ายจอดรถกลางทางนี่เอาปืนไปยิงคนร้ายเสื้อดำ มันอยู่ในป่าเหรอยิงใครนี่ ยิงคนร้ายในป่าเหรอลุงวันชัยเผ่าวิบูลย์นั่งแท็กซี่
ไทย
นั่งรถเก๋งคันสีดำมันมาจอดแล้วเขาไปไม่ถึงบ้านนี่เขามาโดนลุมยิงปืนนี่ไอ้บักเสือเขาขี่มอไซค์มา เขามาที่โกดังร้างเขาจะมาช่วยคุณแสงระวีเหรอ เขากำลังจะไปช่วยเหลือคุณแสงระวี ภาพอยู่ที่อาคารอยู่ในอาคารร้างนี่ใคร นี่คือคนร้ายเหรอ มันมาสามคนเลยมันกำลังจะไปช่วยคุณแสงระวีโดนต่อยอยู่ที่ตึกร้างเหรอป่ารกร้างเหรอโดน นี่แหละโดนชกต่อยที่ตึกร้างเหรอคนร้ายเหรอโดนต่อยบักเสือ ที่ตึกร้างเหรอนี่ใครนี่คือไอ้สอนเหรอ คนร้ายชื่อไอ้สอนมันอยู่ที่โกดังร้างเหรอ นี่ลุมต่อยกับไอ้บักเสือเหรอลุมต่อสู้ไอ้เสือที่โกดังร้างที่โรงงานร้างเหรอที่ นี่มันโดนจับตัวมาอยู่ที่ตึกร้างเหรอไอ้คุณแสงระวีถูกคนร้ายจับไปเป็นตัวประกันเหรอ นี่ใคร
กองสิงห์เข้ามาร่วมเป็นพวกได้
นี่รูปภาพใครถือปืนเป็นลุงวันชัย ลุงวันชัยนี่ผู้พันอำนาจถือปืนอยู่ที่ตึกร้างนี่ผู้พันอำนาจกับลิงลมมาอยู่ที่ตึกร้าง เอาปืนไปหัวเราะแล้วก็หัวเราะลุงวันชัยที่ตึกร้างไอ้รถเก๋งคันสีดำไอ้ คนนอนตายจอดอยู่ตรงนู้นจอดตรงทางตอด นี่ไอ้ลุงวันชัยมันมาอยู่โกดังร้างเอาปืนไปยิงคนร้ายกำลังขับรถไปข้างนอกนี่ลุงคนถือปืนคือใครคือลุงวันชัยเหรอ นี่บักเสือดอนที่พื้น นี่ใคร
แกเก่งมากนะ
จะแข็งมาก
ที่ซ่อนตัวภายใต้ชื่อลมใต้ปีกมาตลอด
อีซ่อนตัวพายชื่อ
แกพยายามที่จะกัดฉันให้ปล่อย
นี่รูปภาพเป็นผู้พันอำนาจเขามาอยู่ที่โกดังร้างเหรอนี่ถือปืนมาไว้ที่เขาอยู่โกดังร้างเหรอ
และแกก็พยายามที่จะ เมียของแก
ลิงลมก็มาอยู่ที่ตึกร้างเหรอที่มาอยู่ตึกร้างเหรอ นี่รูปภาพเป็นไอ้ลิงลมสู้กับผู้กองสิงห์ที่เป็นตึกร้างเหรอที่อาคารร้างเหรออาคารร้างๆเหรอ อาคารร้างๆเหรอนี่ใครคุณแสงระวีก็มา นี่มาอยู่ที่อาคารร้างเหรอนี่มาอยู่ที่ตึกร้างเหรอ ที่บ้านร้างๆเหรอนี่ใคร